จากนี้ทีมงานได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนต่างๆ ที่มีเด็กสยาม malaysia ในเขตtumpat เรียนรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาเยาวชนของโรงเรียนต่างๆ
Assalamualaikum.
Arkitek sudah ramai, jurutera dan doktor.
Yang berbesar penolong pegawai pelajaran daerah tumpat, peruntukan yang disediakan.
Cikgu Haji Abdul Alim. Jadikan dengan ikhlas. Alhamdulillah pagi ini kita dapat duduk.
Ramai di Thailand. Pada University of Islam Yala.
Besar dan seterusnya kepada pihak yang Malaysia. Jadi kami besar dalam lingkungan 3-4 tahun untuk adakan ini. Pada petang ini juga Tuan Monwik dan rakan-rakannya akan pergi ke Laos, Thai Laos punya ASEAN program. Dan kemarin dan juga hari ini kita berada di Thailand, di Teluk Mano, untuk meninjau, melihat masjid tertua di kawasan itu.
ของปิยชาตินะครับที่ มีร่วมกันนะครับผ่านไปสู่ความเป็น อาเซียนที่แท้จริงขึ้น เพียงเพราะด้วยเหตุผลเซียนนะครับเป็นวันที่เราพร้อมในทุกมิติ ไม่ใช่แค่มิติของการค้าขายหรือการเมืองพร้อมในมิติสังคมพร้อมในมิติวัฒนธรรมด้วยนะครับ เรียนศาสนาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี ผมอยากย้ำ แนะนำให้ที่ประชุมรู้จักเลยนะครับท่านผู้อำนวยการดารุณีธรรมโคดมครับ ก็ ท่านสมกับอยู่ International Relation Bureau นะครับเพราะท่าน พูดมาลายูได้นิดหน่อย
เยอะแล้วฮะเยอะ
ทำไมว่าคนไทยกับคนไทยเนี่ยแสดงคนไทยมาที่นู้นเรา อันนี้มาอยู่นี่เรามีโยไม่รู้กี่พันคนมันแล้วเนี่ยแต่จริงๆมันแล้วตอนสงครามหรือตอนไหนผมก็ไม่รู้แต่แล้วมานะผมก็ทางหลังแล้วไม่ได้ทำการเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มา ขอเรียนอีกหนึ่งอาจจะ <laughs> เลย เขาเคยทำมาทั่วแต่ จะให้แน่จริงมาที่ไหนนั่นไม่แน่ไม่รู้มาที่จังหวัดไหนก็มาที่อะไร กัมพูชามาจำบาหรือมาที่ไหนก็ไม่รู้ที่นั้นที่ผมที่ใช้ภาษาของผมนี่นะเพื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนได้ฟังแล้วก็ คนเป็นนี่มาที่ไหน สำเนียงแบบนี้มาที่ไหนกันแต่ เพราะว่าเกี่ยวกับแรงนี่เปิดและแรงแบบเราเข้านี่ก็คิดว่าถือว่ากันเองนะไม่ถือว่ายังกัสตายังไอ้นั่นนะขอโทษ และขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ผมขอขอบคุณที่มาเยี่ยมโรงเรียนของผม พวกไทยกับพวกแขกไม่ทะเลาะกัน ขอขอบคุณครับ
Saya suka belajar di sini kerana ada hubungan baik antara murid Siye dengan Melayu. ฉันชื่อ ลานี เรื่อง ลานีโรงเรียนอยู่ที่นี่
ก็รู้สึกยินดีมากที่ได้เข้าโครงการ ยุววิจัยวัฒนธรรมอาเซียนนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากเนื่องจากว่าผมเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่ได้เลือกมาทำโครงการวิจัย
มาแล้วทีมีใครพยายามอ้างเป็น
แล้วก็ตอนนี้ก็อ้างว่าแต่ว่าอันนี้คือโดดเด่นของลังกาปุตตะคือแบบของปัตตานีดั้งเดิมอาซาลปัตตานี
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเชียน
อะไรนะ
เชียน
เทียน เทียนอยู่ปไหนแล้วเทียนป .4 เรียนยากไหมป .4 เนี่ย
มียากมีไม่ยาก
ได้คะแนนเยอะไหมเรียน
ไม่เยอะ
ไม่ค่อยเยอะ วิชาไหนเรียนยากสุด
วิชาเลข
วิชาเลขแล้วชอบวิชาไหนที่สุด
จะ วาด
วัดเขียน ชื่ออะไรครับ
สตวัต
สัตวัตอยู่ปไหนแล้วสัตวัต
ป.4
เรียนสนุกไหม สนุกเหรอชอบวิชาอะไร
ชา
นึกนานไม่รู้
ชวิรามรู้
ชาวิรามอ๋อ นะ อารีอ๋อ เขาเรียกว่าชุดอะไรคะชุดแบบนี้ ชุดอะไรนะ บายูกู คนนี้ป.2อะไรป.1 ป.1 มีนะฮะล่ะพูดยังไม่เก่งจริงพูดเก่งป่ะ ไม่เก่ง ข้อค้นพบในคำตอบของความสำเร็จ คือการจัดการศึกษาบนฐานความหลากหลายทางวัฒนธรรม และยึดนโยบายภูมิบุตราของรัฐบาล malaysia เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการและความหลากหลายของเยาวชน ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมนำร่องเพื่อนำไปสู่การตั้งโจทย์อีกมากมายสำหรับการขับเคลื่อนพัฒนาโครงการยุววิจัยวัฒนธรรมอาเซียนไทย malaysia ที่จะมีขึ้นในระยะต่อไป เพื่อสร้างฐานองค์ความรู้ที่ควรจะเป็นจุดเริ่มของการอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานคำว่า การรวมกันเป็นหนึ่ง